น้องกำลังกินขนม
เดี๋ยวดิเราอ่ะ เรากินก่อนตลอดเลย กินก่อนกี้ไม่เคยบ่นเลย
ไม่ต้องป้อนทุกครั้งเลยเหรอ
อืม เอาไปกินแล้วมันจะไปกินได้ยังไงอ่ะ ให้ว่าซื้อทุเรียนนี่ไม่เห็นว่าไงเลยนะ เมื่อวานบอกว่ายังไม่มีวันนี้ว่าวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวมาตอนไม่อยู่นะไปไหน ให้ไป500
เอาไหนว่าโทรไปแล้วเขาไม่รับ
ก็ทีแรกเขาไม่รับไง โทรไปไม่รับโทรไปก็ไม่รับก็โทรกลับมาว่ามีอะไรก็บอกว่า ข้าวกะเพรา กล่องหนึ่ง ข้าวกะเพราหมูสับมันโอเคไหมล่ะมา
<laughs> ซื้อร้านไหน
มันเป็นไง รสชาติเป็นไงล่ะ
ไม่เป็นยังไงแล้วมัน หมูมันน้อยปี๊ด
<laughs> เขาคำขายคุณต้อย จะให้เขาหมูเยอะๆเขา
ใบ ใบกะเพราก็มีสี่ห้าใบ
อ่ะ
ข้าว ข้าวก็แข็งไม่ได้
เอามาขายแล้วเดี๋ยวต้องสั่งพิเศษ นี่มันกล่องเท่าไหร่ไม่รู้50 บาทมั้ง
เดี๋ยวนี้อะไรกับแพงเราก็เข้าใจอยู่แต่แบบว่าเขาขึ้นราคาเราไม่ว่าเนาะ
รสชาติเออรสชาตินี้อะไรข้าวแข็งก็ ไม่สั่งแล้วร้านนี้อาจจะบอกเขามันก็มีร้านยายตุ่มท่าน้ำอีกนะ เราก็ไม่ได้ไปซื้อเอง
นี่บ้านยายถึง
ฮะ
บ้านใครนะ
ยายตุ่มเนี่ยตรงคอสะพานเนี่ย
อ๋อ ส่วนมากพวกนี้เขาไม่ได้ใช้ข้าวหอมมะลิเขาใช้
อ้าว ข้าวหอมมะลิก็จะมาทำขายได้ไงล่ะพี่ต้อ
ข้าว ข้าวไม่ใช่ก็มันมีอีกไม่ใช่หอมมะลิแต่แบบว่ามันจะนิ่มไง อันนี้มันใช้ข้าวขาวตาแห้งหรืออะไร
ซออ้อยก็ยังผสมเลย
คนมันไม่หุง
ข้าวธรรมดากับข้าวหอมมะลิต่างกันเป็นร้อย
ดีที่สุดคือข้าวกล่องละ18 บาทเซเว่น
อืม18 บาทก็แค่ถ้วยนิดหนึ่ง
แต่เราไม่ได้ซื้อไปไม่ได้ว่าเขาแล้วถ้าเขา ขายแพงขายอะไรที่เราพูดหมายถึงว่า
ของซื้อเขากินก็อย่างเงี้ยนะ
ว่าจะซื้อมากินหมูก็ไม่ได้ซื้อ หรือน่าจะเอากระติกไปเนาะ เผื่อซื้อของสุก เพราะกว่าจะมาถึงมันไม่ได้อยู่ในห้องแอร์แล้ว
ซื้อของสดเลย ไม่ซื้อของสดเลยซื้อไก่ซื้อหมูอย่างเงี้ย
ไม่ได้ซื้อเยอะเราก็ซื้อแล้วแค่ของ ไม่มีอะไรเลยซื้อแซลมอน ไม่ได้โทรไปไม่ได้ตัดไม่รู้มันยังส่งอยู่หรือไม่ได้โทร กินขนมเสร็จแล้ว